สวัสดีค่ะ Channel Katie Daily ค่ะ วันนี้กะทิรีบมาชวนเพื่อนๆคุยหลังจากที่ได้ดูซีรีส์เรื่องสามบุปผาลิขิตฝันตอนที่หนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ออกอากาศตอนแรกเมื่อวานนี้เลยนะคะ คือวันที่สองมิถุนายน กะทิถูกใจแทบทุกอย่างของซีรีส์เรื่องนี้เลยล่ะค่ะ ทั้งคู่พระนางที่เปิดมาตอนแรกก็เคมีดีสุดๆเลยค่ะ ชุดก็สวย ภาพก็สวย ฉากก็สวย ดีไปหมดเลยค่ะกะทิก็เลยอดไม่ได้ต้องรีบมาทำคลิปชวนเพื่อนๆคุยเรื่องสามบุปผาลิขิตฝันตอนที่หนึ่งกันค่ะ เนื้อหาต่อจากนี้อาจจะมีการสปอยเนื้อเรื่องนิดๆหน่อยๆนะคะ กะทิเตือนแล้วนะ ถ้าใครไม่กลัวสปอยตามกะทิมาเลยค่ะ อ๋อ แล้วก็กะทิฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของกะทิด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ มาค่ะ มาเริ่มกันเลยสำหรับซีรีส์เรื่อง ADreamofSplendor หรือสามบุปผาลิขิตฝัน เป็นซีรีส์แนวหญิงแกร่งค่ะ มีอ้างอิงประวัติศาสตร์ ดราม่าการทรยศหักหลัง แล้วก็รักโรแมนติกค่ะ เปิดฉากมาด้วยการเปิดตัวพระเอกของเรื่องเลยค่ะ นั่นก็คือกู่เฉียนฝาน รับบทโดยเฉิงเซี่ยวค่ะ เขาเป็นหัวหน้าฝ่ายสืบสวนมหาดเล็กพิเศษ ฉายามัจจุราชจำแลง เป็นฉากเปิดตัวพระเอกของเรื่องมาได้เท่จริงๆค่ะกะทิชอบโทนสีของเรื่องนี้มากๆเลย เนื้อเรื่องเริ่มต้นด้วยพระเอกของเรากำลังตามสืบสวนเรื่องใบปลิวค่ะ ที่มีข้อความหมิ่นเบื้องสูง หรือก็คือหมิ่นเกียรติของฮองเฮานั่นเองค่ะ กระดาษใบนั้นเขียนไว้ว่า เมื่อดวงดาวประกายพฤกษ์ปรากฏ สตรีจะครองแผ่นดิน กู่เฉียนฝานได้จับตัวผู้ร้ายมาสอบสวนถึงใบปลิวนี้ค่ะ พอทรมานพวกคนร้ายก็ยอมรับสารภาพว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือของเว่ยอิงในอำเภอเมืองเหรินเหอ ซึ่งเป็นผู้บงการค่ะ แล้วก็เขาให้ร้ายฮองเฮา แล้วก็มีหลักฐานเป็นภาพวาดยืนยันคำพูดนี้ด้วยนะคะ กู่เฉียนฝานเลยต้องออกเดินทางไปที่เมืองเจียนหนานค่ะ เพื่อสืบเรื่องราวด้วยตนเอง และที่นั่นพระเอกของเราก็ได้พบกับหญิงสาวเจ้าของโรงน้ำชาสกุลเจ้า นางมีชื่อว่าเจ้าผานเอ๋อค่ะ รับบทโดย LiuYiFei นางเอกของเรื่องนั่นเอง เจ้าผานเอ๋อเปิดโรงน้ำชาเล็กๆในเมืองค่ะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านที่สนิทกันส่งขนมมาขายที่ร้านน้ำชาเป็นประจำ นางชื่อว่าซุนซาเหนียงค่ะ โรงน้ำชาสกุลเจ้าของเจ้าผานเอ๋อโด่งดังมากๆเลยล่ะค่ะในเมืองนี้ เพราะว่ามีเถ้าแก่เนี้ยสวย อุ๊ย ไม่ใช่ เพราะว่ามีชาดีและขนมอร่อยค่ะ กะทิชอบเนื้อหาในเรื่องมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีการสอดแทรกศิลปะที่เกี่ยวข้องกับชาต่างๆ ทำให้ภาพสวยมากเลยค่ะ เช่นในเรื่องเขาเรียกว่า ร้อยละครชา ซึ่งเป็นศิลปะการแต่งหน้าชาให้เป็นภาพต่างๆค่ะ สวยมากเลย เจ้าผานเอ๋อนางเอกของเรื่องมีแฟนค่ะ ชื่อว่าโอหยาง เขาเป็นบัณฑิตที่เตรียมตัวสอบจิ้งซื่อ ตำแหน่งจิ้งซื่อเป็นตำแหน่งของผู้ที่สอบรับราชการผ่านค่ะ แล้วก็นางหวังว่าปีนี้โอหยางจะต้องสอบรับราชการผ่านแน่ๆค่ะ แล้วเขาก็จะมารับนางไปอยู่เมืองหลวงค่ะ แล้วก็แต่งงานอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข กู่เชียนฝานพระเอกของเราแวะร้านน้ำชาสกุลเจ้า เป็นเพราะต้องการพักระหว่างทางแล้วก็หารือแผนการหาภาพวาดค่ะ ซึ่งในตอนนี้ได้ข่าวมาว่าภาพวาดนี้อยู่ในมือของหยางจือหยวน ซึ่งเขาเป็นขุนนางที่ควบคุมด้านการขนส่งค่ะ ซึ่งทีมพระเอกอ่ะก็เข้าไปขโมยภาพแล้วนะคะ แต่ก็ผิดหวังเพราะหาภาพวาดนี้ไม่เจอ ในระหว่างที่กำลังปรึกษาแผนการอยู่ๆก็มีกลุ่มโจรค่ะ ที่ก่อเรื่องอยู่ข้างนอก แล้วก็บุกเข้ามาในร้านน้ำชา แต่ว่ายังไม่ทันที่พระเอกของเราจะลงมือเลย สองสาวเจ้าของร้านน้ำชาก็จัดการซะหมดเรื่องเลยค่ะ แต่ก็ทำให้ร้านเละเทะเอามากๆเลยค่ะ และในขณะที่เจ้าพานเอ๋อนางเอกของเรากำลังจะถูกดาบเข้าให้ กู่เชียนฝานก็มาดึงนางออกไปค่ะ แล้วก็ถีบเข้าที่หน้าท้องของเจ้าโจรเต็มแรงเลยค่ะ เป็นการพบกันที่ดูหวาดเสียวมากๆเลย แต่ว่าภาพฉากนี้ในซีรีส์ทำได้สวยมากๆเลยนะคะ ฉากเนี้ยสวยที่สุดกะทิขอกรี๊ดแป๊บนึงเลยค่ะ พอเจ้าหน้าที่ประจำเมืองมาถึงพระเอกของเราก็แสดงป้ายประจำตัวโชว์เลยค่ะ เจ้าพานเอ๋อพอรู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นหน่วยมหาดเล็กพิเศษ นางก็เทชาที่จะเอามาขอบคุณพระเอกเราทิ้งไปเลย แต่ว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็ไม่รอดพ้นสายตาของกู่เชียนฝานค่ะ เขามีฉายาเป็นถึงมัจจุราชจำแลงเชียวนะ ก็เลยบังคับให้นางเอกของเรามาเสิร์ฟชาอีกชุดค่ะ เวลาที่พระนางคู่นี้ต่อปากต่อคำกันดูสมน้ำสมเนื้อมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่แท้เจ้าพานเอ๋อนางเอกของเราดันมีปมเกี่ยวกับหน่วยมหาดเล็กพิเศษค่ะ เมื่อสมัยที่เจ้าผานเอ๋อยังเด็ก นางพบกับหน่วยมหาดเล็กพิเศษ บุกเข้าบ้านของนางตอนดึกค่ะ แล้วก็ทำให้ชีวิตของนางไม่เหมือนเดิมอีกเลย เจ้าผานเอ๋อก็เลยแก้แค้นพระเอกของเรานิดๆหน่อยๆค่ะ นั่นก็คือการเอาขนมที่ไม่ควรทานคู่กับน้ำชามาเสิร์ฟพร้อมกันค่ะ แต่ก็ดันถูกพระเอกจับได้ซะก่อน แล้วก็เป็นการยืนยันว่าผู้หญิงคนนี้มีพิรุธบางอย่างแน่ๆเลย กู่เชียนฝานก็เลยลองเดาๆดูตามประสาที่เขาเป็นหัวหน้าฝ่ายสืบสวนค่ะ แต่การเดาเนี้ยเป็นการดูถูกศักดิ์ศรีของนางเอกของเรามากๆเลยค่ะ เขาเดาว่าท่าทางที่นางชงชา นางอาจจะเคยเป็นนางคณิกามาก่อน โดนว่าแบบเนี้ยเป็นใครใครก็โกรธใช่ไหมคะ แต่เจ้าพานเอ๋อก็กัดฟันทนคำพูดดูหมิ่นนี้ค่ะ แล้วก็ยอมบอกประวัติของตัวเอง ที่แท้เถ้าแก่เนี้ยโรงน้ำชาสกุลเจ้ามีอายุแค่ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ตอนเด็กๆบิดามีโทษก็เลยถูกส่งไปเป็นข้ารับใช้ของโจรขุนนาง แล้วก็เลยได้ทำงานที่วงดนตรีของเมืองหางโจว พออายุ สิบหก ก็ได้รับความเมตตาจากไท่สวย ได้ไถ่ตัวค่ะ ตอนนี้นางเลยเป็นชาวบ้านธรรมดา พระเอกของเราก็ดีนะคะ ที่ทำแค่ตักเตือนความพยศของเจ้าผานเอ๋อนิดๆหน่อยๆ พอรู้ประวัติก็ไม่ได้เอาความอะไร แล้วก็ยังย้ำลูกน้องด้วยนะคะว่าต่อไปอย่าไปกวนโรงน้ำชาสกุลเจ้าอีกนะ โอ้ ก็ดูเป็นคนดีนะคะเนี่ย ที่แท้แล้วสมัยก่อน การถูกจับไปขายเป็นข้ารับใช้โจรขุนนาง ถือว่าเป็นชนชั้นต่ำค่ะ แล้วก็คนที่ถูกจะเอาไปขายแบบเนี้ย ส่วนมากบิดาก็จะเป็นขุนนางค่ะ ดังนั้นนางเอกของเราเจ้าผานเอ๋อก็ต้องผ่านเรื่องราวในวัยเด็กมาเยอะแยะมากๆแน่ๆเลยค่ะ กว่าจะมีวันนี้ได้ เรามาเจอหญิงแกร่งแล้วนะคะหนึ่งคน และแล้วในขณะที่เจ้าผานเอ๋อกำลังจิตตกกับการที่มีคนมาว่านางว่าเป็นชนชั้นต่ำ ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งมาขอพบค่ะ หญิงสาวคนนี้ก็คือซงอินจาง ซงอินจางเป็นหญิงงามอันดับหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นนักดนตรีอันดับหนึ่งของอำเภอเฉียนถัง นางสวยงามสมตำแหน่งของนางมากๆเลยล่ะค่ะ ซงอินจางรักเจ้าผานเอ๋อเหมือนพี่สาวแท้ๆเลย ก็เลยพาแฟนหนุ่มมาแนะนำค่ะ แล้วก็ผู้ชายคนนี้จะมาสู่ขอซงอินจางนะคะ เจ้าผานเอ๋อดูผู้ชายคนนี้แล้วไม่ค่อยถูกใจนะค่ะ ท่าทางเขาเหมือนบัณฑิตแต่มีกลิ่นอายของพวกนักเลงพนัน นางก็เลยคัดค้านไม่ให้ซงอินจางแต่งงานกับคนคนนี้ค่ะ แต่ว่าคาดไม่ถึงนางเด็กดื้อซงอินจางกลับหนีตามผู้ชายไปค่ะ เรื่องก็เลยเดือดร้อนเจ้าผานเอ๋อค่ะ ต้องไปขอร้องใต้เท้าหยางผู้ที่มีอิทธิพลของเมืองให้ไปช่วยพูดกับเจ้าของคณะนางรำให้กับซงอินจาง แล้วก็ใช่แล้วค่ะ ใต้เท้าหยางของเจ้าผานเอ๋อก็คือหยางจือหยวน เป้าหมายในการมาเมืองนี้ของกู่เฉียนฝานค่ะ ที่บ้านของใต้เท้าหยางค่ะ กู่เฉียนฝานหัวหน้าหน่วยสืบสวน มหาดเล็กพิเศษก็บุกเข้าไปในบ้านเพื่อทวงถามหาภาพวาดค่ะ ส่วนเจ้าผานเอ๋อก็หลบอยู่ในบ้านของใต้เท้าหยางค่ะ แล้วก็มีแอบฟังอยู่นิดหน่อยค่ะ ฉากจบของวันนี้ ใต้เท้าหยางยอมมอบภาพวาดให้กับกู่เฉียนฝางค่ะ แต่ว่าภาพวาดนั้นเป็นของปลอม แล้วก็ขณะที่กำลังจะเค้นหาความจริงว่าภาพวาดตัวจริงอยู่ไหน ก็มีคนร้ายบุกเข้ามาเต็มไปหมดเลยค่ะ เนื้อหากำลังจะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะเพื่อนๆ ช่วงแรกๆอาจจะมีการเล่าเรื่องที่ละเอียดสักหน่อยนะคะ แต่หลังจากนี้กะทิจะพยายามกระชับขึ้นค่ะ กะทิขอตัวไปดูซีรีส์เรื่องสามบุปผาลิขิตฝันต่อนะคะ เพื่อนๆสามารถรับชมซีรีส์เรื่องสามบุปผาลิขิตฝันได้แล้วค่ะ ทางแอปพลิเคชัน WeTV ที่เดียวนะคะ มีเฉพาะซับไทยจำนวนทั้งหมด สี่สิบ ตอน สำหรับสมาชิก วี ไอ พี รับชมทุกวันพฤหัสถึงวันเสาร์วันละ สอง ตอนค่ะ ส่วนสมาชิกธรรมดารับชมได้ทุกวันยกเว้นวันอังคารและวันพุธ ออกวันละหนึ่งตอนนะคะ เพื่อนๆที่ได้ดูแล้ว แล้วก็กำลังอินซีรีส์เรื่องสามบุปผาลิขิตฝันเหมือนกับกะทิ ก็มาคุยกันทางคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ บ๊ายบาย อ๋อ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ไปจริงๆแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ